สวัสดีครับผม A and N Channel ครับ พี่น้องครับพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้กะ มาพบกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องหมูหมูคือเก่าพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ เลี้ยงหมูระบบฟาร์มปิดกับโชควิทยาฟาร์มนะครับครับมื้อนี้นะครับจะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังในเรื่องของคำถามยอดฮิตนะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตกันแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ทักมาถามมาไทยในเรื่องของ อ่าการอยากเลี้ยงหมูจั่งซี้แหมพี่น้อง คือเพิ่นที่ถามมักมักจะถามว่าการเลี้ยงแบบเป็นลูกจ้างบริษัทกับแบบประกันราคาเนี่ยอันใดมันดีนะครับ ซึ่งผมขอเว้าจั่งซี้ดีกว่า เอาอันที่เฮามักนะครับ แต่ว่าผมสิเว้าข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างตัวเป็นลูกจ้างนะครับ เป็นลูกจ้างบริษัทกับเป็นแบบประกันราคานะครับ ซึ่งแบบประกันราคาเองเนี่ยผมพันในมีผลประกอบการเกิดขึ้น อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ แต่ก็คือพอจะฮู้หลักการคร่าวๆนะครับ เพราะว่า อ่าพอมีน้องที่ทักมานี่คือถามเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าแบบใดมันดีนะครับ ซึ่ง อ่า ผมจะบ่ฟันธงว่าหม้องใดแบบใดดี แต่อยากจะใช้คลิปเนี่ยเป็นตัวอธิบายว่าแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นจั่งใดนะครับ ให้ให้ท่านที่สนใจเนี่ยลองตัดสินใจเองว่า จะไปแบบเป็นลูกจ้าง หรือว่าจะมาแบบเป็นประกันราคานะครับ อันนี้ก็คือ ใช้วิจารณญาณและก็ดุลพินิจของท่านท่านเองนะครับ ซึ่งเอาข้อเหมือนกันก่อนละกัน โรงเรือนนะครับ โรงเรือน เป็นของเรา เราหาเงินมาสร้างโรงเรือนที่ของเรา น้ำในไฟฟ้าอหย่างทุกอย่างเป็นของเฮาเบิดนะครับ เป็นของเฮาอันนี้คือกัน ทั้งแบบอ่าเป็นลูกจ้างกับประกันราคาคือกันเนาะก็คือพื้นฐานนะครับ โรงเรือนทุกสิ่งทุกอย่างจิปาถะ ที่อยู่ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเน่ยเป็นของเราหมดเลย แต่มันนี้ผมสิมาเว้าในเรื่องของ part ของแบบเป็นลูกจ้างก่อนนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่า หมูนะครับ หมูเนี่ย เป็นของบริษัท เราบ่ต้องลงทุนเอง สอง หัวอาหารนะครับ เป็นของบริษัท สาม ยารักษาโรคหรือว่าวัคซีนเป็นของบริษัท นะครับ อ่าเฮาบ่ต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้นะครับบ่ต้องมารับผิดชอบเลย เพียงเฮามีหน้าที่แค่ เฮานี่ เลี้ยงตาม อ่าเกณฑ์หรือว่าเลี้ยงตามมาตรฐานที่เพิ่นวางไว้ให้ เฮ็ดตามนี้ตามนี้ตามนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพิ่นสิบอกเพิ่นสิแนะนำเฮาคันเฮาเข้ามาในจุดนี้นะพี่น้องเนาะเอาเอาเรื่องของความรับผิดชอบก่อนละกันนะครับจังเป็นการจ่ายเป็นเป็นเป็น part สุดท้ายเนาะ ความรับผิดชอบนะครับ สมมุติว่านะครับมีหมูเกิดโรค หรือว่าหมูตายนะครับ ในส่วนเนี่ย ก็คือที่ผ่านมานะครับหมูผมก็ตายแต่ว่าบ่เคยมีโรคระบาดจักเทื่อได้พี่น้องนะครับความรับผิดชอบในส่วนนี้ผมก็คือเป็นแบบลูกจ้างเนี่ย เรา ไม่ต้องนะครับไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ เอ่อที่มันเสียหายนะแม่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นหมูของบริษัทซึ่งเฮาก็ดูแลอย่างดีคือ เฮาก็ คือเชื่อแล้วล่ะครับว่า เกษตรกรนะครับดูแลดีแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดดูแลไม่ดีคนที่เสียหายไม่ใช่เฉพาะฝั่งบริษัทฝั่งเราก็จะไม่ได้ค่าตอบแทนด้วยเพราะฉะนั้นบ่มีเหตุผลใดที่เกษตรกรจะดูแลบ่ดีนะพี่น้องเนาะที่เนี่ย ถ้ามีการตายอย่างรอบล่าสุดที่ผมก่อนย้ายออกมาเนี่ย ผมตายประมาณร้อยกว่าตัวนะครับอันนี้ก็คือก็บ่ได้รับผิดชอบในส่วนที่หมูตายแต่ผมจะมาถูกหักในส่วนที่ เกณฑ์นะครับมันสมมติว่าเขากำหนดว่าหมูบ่ควรจะตายเท่านี้โตเท่านั้นโตนะครับซึ่งผมอะตายเกินเกณฑ์ ค่า ตอบแทนเนี่ยมันก็เลยถือลดหลั่นลงมาตามสัดส่วนที่ อัตรารอดของหมูเนี่ยมันรอดไม่ถึงเกณฑ์นะครับ มันซึ่งมันเป็นผลเฮ็ดให้ ค่าตอบแทนเราน้อยลงตามด้วยนะแม่พี่น้องนะครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีที่ผมเห็นลงไว้นะครับสิบสองข้อกำหนดนะครับอันนี้เป็นแบบลูกจ้างเนาะ เดี๋ยวแบบประกันราคาไว้ไว้ไว้ก่อนนะครับตอนนี้ผมมาอธิบายในส่วนของแบบลูกจ้างอยู่นะครับผมได้เฮ็ดคอนเทนต์นะครับในเรื่องของการจ่ายผลประโยชน์ไปแล้วนะครับสิบสองข้อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องสามารถไปเบิ่งได้นะครับ อ่าหรือท่านใดที่อ่าถ้าลิงก์มันโชว์หรือว่ามันมันลบไปเร็วก็สามารถเข้าไปค้นหาอยู่ในช่อง A and N Channel เพื่อที่จะรับชมได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเขาเจ้าจะตะจ่ายตามข้อ เกณฑ์การจ่ายเลยไหมพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีทั้งหมดสิบสองข้อเขาจะจ่ายแต่ละข้อนี่เป็นอ่าสองบาทหนึ่งบาทจ่ายเป็น ทศนิยมนะครับตามน้ำหนักที่หมูออกแม่พี่น้องน้ำหนักอ่าจักจักตันก็ว่ากันไปแล้วก็มาคูณ คูณสองคูณหนึ่งคูณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้าแล้วแต่ข้อที่เขาเจ้าจะกำหนดให้จ่าย นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็คือถ้าเป็นในส่วนของการ อ่าอีกอย่างเขาเจ้าเบิ่งในความสัมพันธ์นะครับ ความในการจ่ายนี่คือดูความสัมพันธ์ของหัวอาหารที่หมดไปด้วย นะครับเขาเจ้าสิมีเกณฑ์เลย นะครับคือผ่านการวิจัยของบริษัทแล้วเรียบร้อยแล้วว่า อาหารเบิดเท่านี้หมูสิใหญ่ประมาณนี้จักโลจักโลจักโลคือเขาเจ้าว่าง ว่างไปแล้วไหมพี่น้องคือเขาเจ้าผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเฮากินอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะครับหัวอาหารเบิดตามที่ หมูน้ำหนักสอดคล้องกันนะครับหรือ หัวอาหารหมดเยอะแต่น้ำหนักหมูนิดเดียวอันนี้เฮากะสูญเสียรายได้ในในข้อนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์แล้วก็ข้อการจ่ายซึ่ง อ่ามันจะบ่ได้ถูกนำมาคิดนะครับพี่น้องค่าลูกหมูไม่ถูกนำมาคิดอันนี้แบบแบบลูกจ้างเนาะค่าลูกหมูไม่ถูกนำมาคิด ค่าหัวอาหารไม่ถูกนำมาคิดแต่ คิดราคาเนาะพี่น้องแต่เอามาคิดการจ่าย ตามไม่ทันเนาะครับเนาะไม่ได้ถูกนำมาคิดในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ถูกหัก แต่เอามาคิดในส่วนของเขาจะจ่ายเรากลับคืนมานะพี่น้องในส่วนของอาหารที่โชว์ในใบ ใบปิดฟาร์มนะใบปิดเล้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่า ฐานลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของรายการเงินยืมนะครับระหว่างเดือนที่เขาให้เรายืมในยืมประมาณตอนนั้นได้เดือนละหมื่นห้านะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ อ่าก็หักออกไปนะครับได้เท่าไหร่นะครับหนึ่งถึงสิบ สิบสองข้อได้เท่าไหร่ มารวมแล้วก็หักหนี้สินที่เรามีต่อกัน แล้วก็จะเป็นยอดสุทธิเข้ากระเป๋านะครับอันนี้ไม่เป็นในส่วนของ อ่า แบบเป็นลูกจ้างนะครับซึ่ง ให้ฟังเปรียบเทียบนะครับว่า เอาง่ายๆว่าเสี่ยงความเสี่ยงนะพี่น้องเสี่ยงที่จะเกิดโรคอย่างต่างๆนี่คือเฮาบ่ต้องรับผิดชอบบ่ต้องแบกรับไว้คนเดียวเฮาแบกรับร่วมกันนะครับ แบกรับร่วมกันเป็นหุ้นส่วนร่วมกัน ถ้าเกิดว่าหมูเป็นโรค บริษัทก็จะสูญเสียในส่วนของลูกหมูแล้วก็การส่งออกแต่เฮาก็จะสูญเสียรายได้ในเรื่องของการจ้างเลี้ยงนะครับพี่น้องอันนี้คือมันเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะครับ อ่ะ คันผมเว้างงก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่าผมเรียบเรียงเลยซ้ำนี่ละ <laughs> นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับมาถึงแบบประกันราคาพี่น้อง แบบประกันราคา ซึ่ง ผมเว้าอีกรอบนึงว่า ผมยังไม่มีรายได้เกิดขึ้นกับแบบประกันราคาแต่สิ่งที่ผมเว้าได้ก็คือหลักการนะครับ หลักการที่มี แล้วก็ที่ได้คุยกันนะครับตามสัญญาที่เซ็นเลี้ยงรอบนี้เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่สิงหานะครับผมจะไปไลฟ์สด นะครับยี่สิบสี่สิงหาผมจะไปไลฟ์สดอยู่ที่ฟาร์มนะครับพาพี่น้องไปเบิงหมูอายุสามเดือนที่มาอยู่กับผมที่มาอยู่กับฟาร์มผมนะครับ ว่ามันโตใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับทุกเทื่อเนี่ยผมจะเฮ็ดเป็นคอนเทนต์อัดวิดีโอแล้วจังตัดแล้วจังมาอัพให้พี่น้องเบิงแต่รอบนี้นะครับผมจะไปไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดณวันนั้นเลยนะครับกับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยาก เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับก็ เรียนเชิญได้นะครับในวันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวเวลาเนี่ยผมยังบ่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงในไทม์ไลน์อีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะอ่ะต่อมานะครับมาเบิ่งของ แบบประกันราคากับบริษัทใหม่นะครับ แบบเป็นลูกจ้างกับบริษัทเดิม ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อบริษัทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แบบประกันราคานะครับกับบริษัทนี้นะครับ ก็คือ ตามสัญญาก่อนเลี้ยงเขาก็จะบอกเลยว่า รอบนี้รอบหมูชุดนี้ประกันเท่าไหร่ ซึ่งรอบนี้ผมประกันที่หกสิบสี่บาทนะครับ แล้วก็ค่าลูกหมู หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นสัญญาเซ็นสัญญาร่วมกันแล้วก่อนที่จะเอาหมูมาลงนะครับ แบบประกันราคาเราต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง หนึ่ง ถ้าหมูเป็นโรคนะครับ ถ้าสืบทราบหรือว่าสอบสวนแล้ว เกิดจากต้นฟาร์มแม่พันธุ์พ่อพันธุ์บริษัทช่วย แต่ ถ้าเกิดจากเราตอนนี้โรค เอ เอส เอฟ ระบาดเอิญอหิวาแอฟริกานะพี่น้องเนาะ เอ เอส เอฟ เนี่ย นะครับ ระบาดมันจะมาเป็นพาหะของแมลงหรือว่า เฮ้าเนี่ยไปกินอาหารที่เป็นหมูที่ตายผิดปกติผิดธรรมชาติไหมพี่น้อง มันก็จะออกสู่ลมหายใจได้ออกทางเหงื่อได้เวลาเข้าไปหาหมูเห่าในฟาร์มนะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะติดแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันติดที่แมลงนะครับผม ที่เนี่ย ถ้ามันเกิดจากเรานะครับก็ต้องมาดูกันอีกว่าบริษัทเขาจะช่วยเหลือยังไงแต่ที่แน่ๆเราต้องมีส่วนรับผิดชอบเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากเรานะครับ ในส่วนนี้ก็คือความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงของแบบประกันราคาคือเราต้องรับผิดชอบเพราะว่าการประกันราคาเป็นแบบ ที่เราต้องรับผิดชอบเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ เงิน ในการลงทุนเนี่ยบริษัท support สำรองให้ก่อน ค่อยจะหักเอาทีหลัง นะครับ ซึ่งแล้วก็ รายได้ที่เกิดขึ้นก็ตามนั้นเลยพี่น้องตามที่ประกันราคาเขาเจ้าบอกไว้เลย เลี้ยงรอดหลายน้ำหนักหลายคูณเข้าไปเลยครับ นะครับคูณเข้าไปเลย คุณมีสิทธิ์ได้นะครับตัวละเป็นพันต่อตัวก็มีนะครับ อันนี้ก็คือตามความสามารถเลยนะครับ เอาน้ำหนักมาคูณกับ ราคาประกัน ที่เหลือนะครับที่เหลือ เอออีกอย่างหนึ่งหัวอาหารเราต้องซื้อเอง ยารักษาโรคต้องซื้อเองวัคซีนต้องซื้อเองนะครับ วัคซีนเนี่ยวางใส่คักๆเนี่ยก็บ่เกิน ห้าหมื่น บาทพี่น้องนะครับเดี๋ยวราคาหัวอาหารผมจำตัวเลขบ่ได้เดี๋ยวผมจะมาเบิ่งในตรงนี้นะครับมาเอาง่ายๆว่า อ่า มันเป็นการเสี่ยงสูงแต่ผลตอบแทนมีโอกาสสูงกลับมาได้เหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ว่าคุณจะมักแบบใดเนาะ ครับยกตัวอย่างฟาร์มนี้ที่เขาจับไปแล้วนะครับผม เขาตายแค่สี่โตแต่รับซื้อขึ้นนะหกร้อยแปดสิบตัว น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยห้า แปดหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบห้าคูณราคาประกันที่หกสิบเจ็ดบาทได้ยอดรวมสุทธินะครับ ห้าล้าน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ มาหักค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าหัวอาหารที่นี่พี่น้อง หัวอาหารค่าเจ้า ใส่ไปทั้งหมด เจ็ดพันแปดสิบ ถุง คูณกันไปแล้ว รวมทุกอย่างแล้ว ค่าใช้จ่ายในหัวอาหารครั้งนี้นะพี่น้องเด้อ ฟังให้ดี ค่าหัวอาหาร สามล้าน เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท ค่าหัวอาหารก็ตกไปสามล้านแล้วพี่น้องนะครับ ทีนี้ ค่าลูกหมู มาหักลูกหมูอีกนะครับ หักหัวอาหารเป็นหนึ่งปอดแล้วเนาะสามล้านกว่า เปาะที่สองมาหักค่าลูกหมู ลูกหมูฟาร์มนี่ค่าเจ้า ซื้ออยู่ที่ตัวละ สองพัน บาท นะครับ เอาข้าเจ้าข้าเจ้ารับมาหกร้อยแปดสิบสี่นะครับ ตายไปแค่สี่อันนี้เก่งบักคักเลย นะครับ เอาหกร้อยแปดสิบสี่คูณ สองพัน มันจะได้นะครับค่าลูกหมูที่ต้องจ่ายเนาะ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทถ้วน เอาสามล้านเจ็ดบวกกับล้านสาม ที่นี่บ่พอ หักต่อที่สาม นะครับ หักต่อที่สาม หักค่าเวชภัณฑ์ ค่าวัคซีนค่ายานะครับ รอบนี้ ฟาร์มนี้หมดไป สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท น้ำหนักเฉลี่ยของเจ้านี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อตัวนะครับ อันนี้คือเฉลี่ยอู้ได้ได้ดีแล้วครับนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ที่เนี่ยสรุปโครงการนะครับ อ่า รอบนี้นะครับ ค่าเจ้าจะเหลือเงินคืน หกแสน หนึ่งหมื่นสี่พันสิบ บาทเด้อพี่น้องเด้อ แต่ยังไม่พอบริษัทนะครับใจดีนะครับ ให้รางวัลเปอร์เซ็นต์เสียหาย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หมูตายน้อย เก้าหกร้อยแปดสิบโตคูณห้าสิบห้านะครับ ค่าเจ้าหายอยู่ห้าสิบห้า น่าจะเป็น ห้าสิบห้า บาท มั้งคูณครั้งเดียวนะครับ ก็คือเป็นเงินทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับผม ทีเนี้ยมันจะรวมกับก้อนข้างบนที่ผมบอกเมื่อกี้ หกแสน หกแสนเอ็ด นะพี่น้อง ทีนี้มันจะรวมรับสุทธินะครับ หกแสน ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาท โอ้ยตบมือให้เลย หูปะครับ เฉลี่ยต่อตัวเท่าใด เฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันสิบเก้า บาท เก่งอีหลีพี่น้องนะครับ ได้ตัวละเป็นพัน ผมเลี้ยงมาเป็นสิบปี เก้าปี สิบปี สูงสุด อาจจะเป็นผมเลี้ยงบ่ดีนะพี่น้องนะ สูงสุดผมได้แค่ตัวละหกร้อยกว่าบาท <laughs> อันนี้อันนี้แบบ แบบเป็นลูกจ้างเนาะอันนี้ก็คือบอกความจริงนะพี่น้องเด้อบอกความจริงที่ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ที่แบบประกันราคาของบริษัทเนี่ย ที่ที่ผมมายกตัวอย่างเนี่ยนะครับ ฟาร์มเนี่ยเขาจะได้เฉลี่ยตัวที่ตัวละพันสิบเก้าบาท นะครับเหลือเงินเข้ากระเป๋านะครับหกแสนกว่าบาท กาลองให้พี่น้องชั่งใจเอาครับว่าอันใดดี แบบเป็นลูกจ้างหรือว่าแบบประกันราคา เฮาสิรับความเสี่ยงได้มากได้น้อยส่ำใดขึ้นอยู่กับตัวของพี่น้องเองนะครับว่า เอ่อ จะกล้า แบกรับความเสี่ยงในแบบของประกันราคาบ่หรือ ย่านแบบว่าบ่ย่านบ่มีเงินชดใช้นะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเป็น เอ เอส เอฟ เนี่ย หมูในการในการหยุดการระบาดก็คือเฮาต้องทำลายหมู ยกเล้านะครับ ซึ่งเราต้องหาเงินแน่ๆ หนึ่งล้านสามถ้าเป็นฟาร์มนี้เนาะสมมุติถ้าเป็นฟาร์มนี้หนึ่งล้านสามนะครับ แล้วก็ค่าหัวอาหารที่มีก่อนหน้า ค่ายาที่มีก่อนหน้า บ่หลัวจักบาท ถ้าเกิดว่า เฮารับความเสี่ยงในจุดนี้ได้เฮาต้องหาเงินมาคืนบริษัท นะครับ เฮาก็เอาแบบประกันราคา แต่ ถ้าเกิดว่าเฮารับความเสี่ยงในจุดนี้บ่ได้นะครับพี่น้องเฮาก็มาแบบเป็นลูกจ้างบริษัทนะครับ เอาแบบค่อยเป็นค่อยไปเอาแบบพอเพียงนะครับเสี่ยงต่ำก็ได้รายได้แบบ ไม่เยอะนะครับบ่อยากว่าบ่อยากใส่คำว่ารายได้ต่ำเพราะว่า อ่าค่าเลี้ยงดีตายน้อยเฮาก็ได้มีโอกาสได้ความได้ได้รายได้สูงแต่ถ้าเป็นแบบประกันราคาเสี่ยงสูง รายได้เราก็สูงเหมือนกันนะครับอย่างเช่นฟาร์มนี้ไม่ใช่ว่าฟาร์มนี้จะทุกฟาร์มจะทำได้เหมือนฟาร์มนี้นะพี่น้องนะครับ มีอีกฟาร์มหนึ่ง แต่หลักการจ่ายเหมือนกัน หลักการจ่ายเหมือนกันทุกอย่างแต่ฟาร์มนี้ดีที่เพิ่นหมูเพิ่นบ่ตายเลยนะครับ รับแปด หกร้อยแปดสิบเก้าก็ออกหกร้อยแปดสิบเก้านะครับ อ่า ที่นี่เพิ่นได้แค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อตัวแต่ก็สูงกว่าของผมอยู่เด้ <laughs> นะครับสูงกว่าที่ผ่านมาอยู่เด้พี่น้องนะครับ อ่าเฉลี่ยตัวละแปดร้อยเอ้ยแปดร้อยเก้าสิบเก้าครับฟาร์มนี่นะครับอ่าเพิ่นเข้ากระเป๋าอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้พี่น้องเด้อแต่นะครับ แบบ แบบอ่าบริษัทประกันราคาที่ผมเลี้ยงปัจจุบันนี้เขาจะมีเงินทดลองให้เงินทดลองยืมนะครับเป็นเงินบริหารจัดการในฟาร์มนะครับรวมทั้งหมดเป็นเงิน สองแสน กว่าบาท ซึ่งเงิน สองแสน กว่าบาทนี้นะครับมันก็จะมีดอกเบี้ยให้มีมีดอกเบี้ยที่เขาเก็บนะครับกะวินวินทั้งสองฝ่ายผมมองแบบนี้นะว่า มันเป็นเงินหมุนนะครับเป็นเงินเรานี่แหละซึ่งเขาจ่ายมาก่อนซึ่งก่อนจะจ่ายมาก่อนผลประกอบการเราจะเกิดนะครับก็คือว่า คันสิคันเขาเจ้าสิจ่ายให้เฮามาเลยเนี่ยมันก็มันก็บ่ใช่เรื่องเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเฮ็ดธุรกิจเฮาก็ต้องเข้าใจนะครับเขาเจ้าก็มีเก็บอ่า ดอกเบี้ยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับกับบริษัทบ่ได้หลายซ้ำบัตรเครดิตบัตรเครดิตก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะพี่น้องนะครับกะ อ่า เขาเจ้าก็มีการจ่ายนะครับของผมเนี่ยจะได้จ่ายทุกวันที่ห้านะครับทุกวันที่ห้าก็คือจะมีโอนเงินโอนเข้าบัญชี เลยที่ไปผูกนะครับที่ไปผูกไว้นะครับผม จ่ายทั้งหมดหกเดือนถึงแม้ว่าหมูจะจับไปแล้วเขาก็ยังจ่ายเพราะอะไรเพราะว่าอ่า เพื่อได้ซ่อมแซมฟาร์มเพื่อเงินค่าเลี้ยงยังไม่ออกเนี่ยนี่คือเหตุผลของบริษัทนะครับเนาะ อ่าทุกรอบเนี่ยจะมีการหักของในเรื่องของดอกเบี้ยไปก่อนค่อยโอนมานะครับมีการเซ็นสัญญานะครับนี่เป็นสัญญาเงินยืมนั่นแหละนะครับแล้วก็เงินที่ได้ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ ต้องไปหักเงินในส่วนนั้นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือสุทธิเท่าไหร่ค่อยว่ากันเพราะว่าเราเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนแล้วนะครับเป็นเงินบริหารจัดการ ครับเอาบ่เว้าหลายอย่าห่างแล้วพี่น้องเนาะ ผมหวังว่านะครับพี่น้องน่าจะเข้าใจในเรื่องที่ผมสื่อสารนะครับผมบ่สามารถให้คำตอบได้อีหลีว่า อ่า แบบไหนดีแบบลูกจ้างดีหรือว่าแบบประกันแบบประกันราคาดี ผมบ่สามารถที่จะฟันธงได้ ให้พ่อแม่พี่น้องฟังคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจชั่งใจเอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ จะ มาทำธุรกิจฟาร์มหมูระบบปิดนะครับผมซึ่งการได้มาของฟาร์มการดำเนินงานมันก็บ่ได้ยากบ่ได้ง่ายเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า กะเอาใจช่วยนะครับสำหรับท่านที่อยากมีฟาร์มเป็นของเจ้าของ หรือท่านที่กำลังทำการประชาคมหรือกำลังหาพื้นที่อยู่นะครับ กะเอาใจช่วยทุกท่านนะครับที่ทักมาหาผมที่มาขอคำปรึกษาที่มาขอคำแนะนำนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้กะ อ่าต้องขอลาไปก่อนนะครับอ่าอย่าลืมนะครับถ้ามากกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้กะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย